ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass วันนี้ก็ไม่ได้มาอัดรายการนะครับวันนี้มีเรื่องเล่าสั้นๆนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังอืมที่เขาเรียกว่า Vlog นั่นแหละ เมื่อผมกลับไปดูคลิปเก่านะครับ Vlog คลิปเก่าของผมไอเหตุระทึกในวันสงกรานต์นะครับ ยอดมันก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับหนูทำไมแว่นแว่นกุดสะท้อนแสงอย่างนี้ ผมเลยคิดว่านานๆนะครับน่าจะเอาลงเนี่ยมันก็น่าจะดีเหมือนกันวันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าอยู่อีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งผมก็ไปประสบพบเจอมากับตนเองนี่แหละก็ถ้าใครที่เป็นเพื่อนกับผมในเฟซนะครับจะพบว่าผมโพสต์ไปว่าวันนี้ไม่มีคลิปนะครับเพราะว่าผมไปทำธุระต่างจังหวัดและเพราะว่าผมไปทำธุระต่างจังหวัดนี่แหละผมก็เลยมีเรื่องมาเล่าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าสั้นๆ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเจอตำรวจโบกแล้วก็ให้ผมลงจากรถไปเลยไม่เคยเลยสักครั้งนะครับอย่างมากก็แค่โบกปั๊บอ่าสวัสดีครับขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยใบขับขี่หน่อยนะครับผมก็เอาใบขับขี่ให้เขาดูเสร็จเขาก็ปล่อยผมไป แต่วันนี้มันไม่ใช่นะครับผมก็ขับรถไปอย่างชิวๆนะครับเจอด่านอ่าโอเคด่านไม่เป็นไรอ่าเลื่อนปุ๊บอ่าเตรียมใบขับขี่ไว้เผื่ออ่าพี่ตำรวจเขาจะขอตรวจดูพอไปถึงผมก็เลื่อนกระจกปุ๊บกำลังจะยื่นใบขับขี่ให้นะครับพี่ตำรวจก็ชะโงกหน้าเข้ามาดูนะครับมองหน้าผมสักครู่หนึ่งแล้วก็ เออเชิญเชิญด้านซ้ายเลยครับหืมเชิญด้านซ้ายเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับเราครบเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัวผมก็ขี่รถแอบซ้ายลงไปพี่ตำรวจก็เดินเดินมาบอกกับผมว่าเออน้องครับเชิญตรวจสุขภาพด้านนู้นด้วยครับอืมเดี๋ยว ตรวจสุขภาพกันเลยเหรอตรวจสุขภาพเนี่ยผมต้องผมต้องตรวจที่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเลยเดินลงจากรถมาแบบงงๆอืมตรวจสุขภาพเหรอ ไม่แน่นะครับว่าพี่ตำรวจเขาอาจจะให้ผมไปเป่าแอลกอฮอล์นะครับและแต่แต่ว่าเขาอาจจะใช้คำว่าตรวจสุขภาพแทนว่าแต่หน้าผมเนี่ยมันเหมือนคนเมาเหล้าหรือไงวะ ตอนนั้นก็คิดแบบนั้นนะครับแม่เหมือนถึงถึงมันอาจจะเหมือนจริงๆก็ช่างมันเถอะผมก็ข้ามถนนไปนะครับแล้วก็ไปเจอกับตะกร้าใส่อะไรไว้สักอย่างเป็นภาชนะเดี๋ยวนะ นั่นมันถ้วย มีถ้วยไว้ทำอะไรนะครับก็มีเจ้าหน้าที่คนนึงก็เรียกให้ผมเข้าไปหาผมไปหาปุ๊บเขาก็คลำๆแถวๆเป้าผมนะครับจับนู่นจับนั่นจับนี่อีกนิดหน่อยเนี่ยก็จะโดนน้องชายผมแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ยืนให้เขาตรวจเพราะว่ามันอาจจะเป็นขั้นตอนการทำงานของเขาเขาต้องตรวจดูว่าผม ซ่อนขวดน้ำหรือซ่อนของเหลวอะไรไว้ เวลาเวลาตรวจฉี่เนี่ยผมจะเอาของเหลวนี่สลับกับฉี่ตัวเองหรือเปล่านะครับคิดไปคิดมาก็เอะใจอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว ตรวจฉี่เลยเหรอ ตรวจฉี่นะเนี่ย My God ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้รับการตรวจฉี่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ทำไม่เป็นก็เลียนแบบคนอื่นๆเอาเอาไม่เป็นไรวะดูรุ่นพี่ไปก่อนรุ่นพี่ทำยังไงก็ทำตามแบบนั้นแหละ ผมก็จัดแจงนะครับเสร็จสับเลยอ่าอ่าฉี่เรียบร้อยใส่ถ้วยเรียบร้อยนะครับก็เดินตามรุ่นพี่ไปที่โต๊ะ โต๊ะเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเครื่องตรวจนะครับมีเครื่องหยดหยอดแล้วก็ ที่ตรวจฉี่ เอาละเจ้าหน้าที่เขาก็ ดูดฉี่ผมขึ้นมาหยดลงไปในที่ตรวจนะครับป๊อกป๊อก ผมก็รอดูผมก็ยืนอย่างชิวๆนะครับก็คิดว่าเอ๊ะ ยังไงก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า ยาเสพตรงเสพติดอะไรเนี่ยผมไม่เคยยุ่งด้วยเลยนะครับยังไงซะผมคงไม่โดนแน่นอนนะครับผมก็ยืนมองที่ตรวจฉี่ของผมไปเดี๋ยวเดี๋ยว มันม่วงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันม่วงขึ้นทะลุขีดแรกมันม่วง มันม่วงทั้งอันเลยทีนี้ my god เฮ้ยเดี๋ยวนี่นี่ผมฉี่ม่วงเลยวะ <laughs> ชิบหายละยาเยอะอะไรก็ไม่เคยเล่นนะครับมันม่วงได้ยังไงเนี่ยนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าฉี่ม่วง เอ้ยตอนนั้นก็ตกใจมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจร่มๆใจเย็นๆตั้งสติเอาไว้ดูรุ่นพี่สิว่ารุ่นพี่เป็นยังไงบ้างผมหันไปดูของคนอื่นนะครับ เย็ดเป็ด <laughs> My God รุ่นพี่ม่วงนะครับคนอื่นอีกล่ะแม่งม่วงหมดเลยนะครับ <laughs> ชิบหายละตำรวจก็มองหน้าผมนะครับแล้วก็บอกว่า เออ เอาเอาไปทิ้งได้เลยครับเสร็จแล้วฮะ ทิ้งเลยเหรอเสร็จแล้วเหรอ นี่นี่นี่ฉี่ม่วงไม่ใช่เหรอ เอยังไงนะครับผมก็งงๆนะครับผมผมเลยเดินกลับไปที่รถนะครับสตาร์ทรถขับออกไปได้สักพักผมก็บอกกับยงยีว่าเฮ้ยหยี กูฉี่ม่วงนะ <laughs> ยงยีก็ตกใจนะครับอ้าวชิบหายละทำไงเนี่ยทำไมถึงฉี่ม่วง <coughs> เคลียร์เธอขาคอ ชิบหายแล้วนะครับทำไมถึงฉี่ม่วงเนี่ย my god ผมเลยบอกใจเย็นยงยีไม่มีอะไรตำรวจเขาบอกไม่มีอะไรแม่ อ่าหลังจากไปทำธุระเสร็จนะครับขากลับผมก็เจอด่านเดิมนี่แหละอืมยังไม่ยังไม่ไปไหนนะครับผมก็บอกบอกกับพี่ตำรวจเขาว่าพี่ครับขามาผมตรวจไปแล้วทีหนึ่งนะครับ <laughs> พี่ตำรวจแกเลยปล่อยไปพอกลับมาถึงบ้านนะครับผมก็รีบเข้ามาถามพี่กูเลยว่า Google นะครับยังงงเข้ามาถาม Google นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแถบตรวจฉี่ของผมเนี่ยมันเป็นสีม่วงนะครับ ก็ปรากฏว่านี่แบบนี้แหละมันจะม่วงไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันไปหยุดอยู่ตรงอักษรตัว C เนี่ยแสดงว่าผมมีสารเสพติดนะครับแต่ถ้ามันเลยตัว T ไปแล้วก็ม่วงทั้งแถบแบบนี้ ก็แสดงว่าไม่มีอะไรนะครับปลอดภัยไม่ไม่ไม่มีสารเสพติดในเลือด เฮ้ยเอาสตกอกตกใจเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์ครั้งแรกในการตรวจฉี่ของผมนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมล่ะเคยมีเหตุการณ์ระทึกระทึกกับตำรวจหรือว่าบนท้องถนนหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปเลยแล้วเจอกันใหม่กับ Vlog part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเย้วู้ฮู้